รายการเปิดกล้องส่องโรงเรียนตอน เริ่มต้นใหม่อย่างไรกับ NEW DLTV
รายการเปิดกล้องส่องโรงเรียนวันนี้มีโอกาสดีนะครับสน.เทอดชัย บัวผายได้มาเยี่ยมห้องเรียน DLTV นะครับของโรงเรียนไตรมิตรประชาบำรุงนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ DLIT มาก่อนครับปัจจุบันนี้ก็ปรับมาใช้บูรณาการการใช้ DLTV ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ โดยการใช้DLTV ที่เป็น New DLTV นะครับก็คือ จัดกิจกรรมที่มีการบูรณาการครับอาจจะไม่จัดทุกชั้นทุกรายวิชา แต่ถ้าคุณครูก็เลือกใช้วิชาที่ท่านอาจจะไม่ถนัด ใช้สื่อ ใช้ ใบงานใบกิจกรรมแบบออนไลน์ครับทุกชั้นนะครับแล้วโรงเรียนก็เตรียมทรัพยากรก็คือ มีทีวีนะครับมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับคุณครูก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับ ในทุกชั้นทุกรายวิชา นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ของ New DLTV นะครับก็จะมีใบงานใบกิจกรรมตลอดจนสื่อการเรียนการสอนที่คุณครูจะดาวน์โหลดมาใช้ได้
โรงเรียนไตรมิตรประชาบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ได้สมัครใจเข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมรุ่น 2 ในปีการศึกษา 2565 นี้ โดยได้รับการนิเทศ จัดอบรมครูผู้สอนขั้นตอนเริ่มต้นในการนำสื่อ DLTV มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบการเป็นสื่อหลักและสื่อเสริมการจัดการเรียนรู้ ลดภาระการจัดเตรียมการเรียนการสอนของครู แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นไม่ครบวิชาเอก ครูผู้บริหารพร้อมในการเปิดรับนวัตกรรมและวิธีการใหม่ในการพัฒนาผู้เรียน สพป.ขอนแก่นเขต 2 ใช้ศึกษานิเทศก์ที่รับผิดชอบ ร่วมกับบุคลากรศูนย์พัฒนาการศึกษาทางไกล การนิเทศทางไกล สร้างเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว คอยพบกับรายการเปิดกล้องส่องโรงเรียนสพป.ขอนแก่นเขต 2 ในตอนต่อไปนะคะ